จะกี่โศกกี่เศร้า กี่เหงาผ่าน กี่วันวาน กี่หวานหอม ขมอารมณ์ไหว กี่ซมซานซานสมทุกตรมใจ กี่ผิดหวัง กี่คว้าไขว่มีน้ำตา กี่ยืนหยัดขืนสู้อุปสรรค กี่เจ็บหนัก ขอเพียงพักได้รักษา กี่หมดแรง แทบม้วยดินสิ้นชีวา ขอกัดฟันสู้ยิบตา ไม่ยอมปราชัย มาพบกันอีกแล้วจากช่องซันญ่าอ่าวไทย อยู่ที่เกาะพะงันเหมือนเดิม เดินลัดน้ำ ออกกำลังขา หาภาพสวยๆมาส่ง ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะ แล้วก็เล่า เรื่องความในใจ ไว้ในคลิปพร้อมกับส่งภาพสวยงามตามธรรมชาติ ในอ่าวไทย เกาะพะงันวันนี้ น้ำใส สว่าง เป็นความสดใสของอีกวันที่เราได้นำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวส่งมาทางช่องมอนิเตอร์ของเราในวันนี้ ปัจจุบันนี้ ระยะของการเป็นการที่โลกของเรามีเชื้อ แล้วก็ป่วยกันหนักมากเลย ขอส่งกำลังใจสำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง มาได้ฟังอยู่ตอนนี้ พลังใจดีๆ อยากส่งให้ทุกคนด้วยความเต็มใจ การพูดคุยก็เป็นเรื่องที่เราจะได้คุยกันเป็นเรื่องปกติที่ใช้ชีวิตอยู่ในเกาะพะงัน ที่เราอยู่ในช่วงจังหวะของการพักผ่อนที่ยาวมากเลยนะคะ กำลังทำใจให้รู้สึกว่าขอบใจนะ ขอบคุณนะ เจ้าเชื้อโรคที่ทำให้เราได้พักผ่อนให้เราได้หยุดจากที่ไม่ได้เงยหน้า ไม่ได้มีโอกาสได้ค่อยเดินทะเลกันเลย เดี๋ยวนี้เดินได้วันละหลายชั่วโมง ทำให้จิตใจเราได้พักผ่อน แม้จะมีบางครั้งฟุ้งๆไปบ้าง เพราะว่าระยะยาวมากเกินตามเท่าที่ทั้งโลกเรากำลังเป็น เราต้องปรับตัวกับการอยู่กับโรคที่เป็นนี้อีกนาน เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย พวกโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้นะ ถ้ามีอาการก็ควรจะหาอยู่หายามาไว้เตรียม ถ้าเรามีอาการเจ็บคอ เรากินยาแก้อักเสบแก้ปวดด้วยนะ สองอย่าง แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามีจามมีไอ เราควรจะใช้ยาแก้แพ้เพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ดนะคะ รักษาตามอาการอย่างนั้นไปอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเป็นมาก สี่ชั่วโมงครั้งหรือหกชั่วโมงครั้งตั้งนาฬิกาไว้เลยนะ จะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระเพิ่มให้หมอพยาบาลที่ทำงานหนักอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะว่าถ้าเราได้ลดอาการอักเสบ ลดอาการปวด ลดอาการแก้แพ้ที่เราแพ้อยู่ ไว้เป็นประจำ มันก็ทำให้เรารอดจากการเป็นอาการป่วยหนัก คุณหมอบอกเราอยู่แล้วนะคะว่าไวรัสตัวนี้ที่เรากำลังเป็นไข้หวัดพิษอยู่เนี่ย มันไม่มียารักษานะคะ วัคซีนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้จนถึงที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่เป็นนะคะ ทุกคนเป็นแน่นอน แต่ว่าอาการจะไม่ถึงขั้นโคม่า ไม่ถึงแก่ชีวิต ขอให้ทุกคนเข้ามาดูเข้ามาชมลองตรึกตระหนักกันไว้นะคะ ว่าถ้าเราเป็นอะไร คัดจมูก ใช้ยาแก้แพ้ เจ็บคอ รวมไปอีกตัวหนึ่งคือยาแก้อักเสบ ปวดกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อปวดตัวก็ยาแก้ปวดและยาคลายกล้ามเนื้ออีกอย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ อย่างน้อยมันมีสี่เม็ดทุกสี่ชั่วโมงหรือทุกหกชั่วโมงในหนึ่งอาทิตย์ที่เราจะกินมันนะคะ ไม่ใช่พอรู้สึกไม่เป็นกินไปสองวันแล้วก็หยุดนะคะ กินให้มันได้ครบวงจรของการตัดอาการเจ็บป่วยทางร่างกายนะคะ อาหารก็สำคัญ สมุนไพรเป็นยาก็มีมากมายเนาะที่บ้านของเราเนาะ เล่าเรื่อง พร้อมภาพที่ส่งมาให้ก็คือเป็น คนเกาะพะงันอยู่ที่เกาะพะงันแล้วนะคะ จากที่เรามาจากบนฝั่งเนาะเป็นผู้ประกอบการไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้โตที่ บ้านเรานานนักเวลาเราใช้ชีวิตไล่ล่าเราไปอยู่ America มายาวนานเหมือนกันนะคะไปไปมามา มาเติมพลังแล้วก็กลับไปทำไมถึงรู้จักเกาะพะงันว่าอย่างนั้นเนาะ มาดำน้ำที่เกาะเต่ามาเรียนดำน้ำ ลึกที่เกาะเต่านะ เราอีกสักครั้งที่สาม พอเราเรียนดำน้ำแล้วเราก็ได้เห็นธรรมชาติความสวยงามใต้ทะเลโลกใต้ทะเลนี้เป็นโลกที่มหัศจรรย์มาก เวลาเราใส่แท้งใส่หน้ากากลงน้ำ ใส่เขาเรียกว่าใส่ตีนกบนะ ฟินนะคะใส่ฟินแล้วตีทำตัวให้ขวางกับโลกนะคะแล้วก็ว่ายไปใช้เท้าเราเนี่ยตีน้ำไปโดยที่เราไม่ต้องใช้มือของเราควักน้ำ ทำตัวเหมือนปลาอยู่ใต้ทะเล มันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่ใต้นั้นน่ะเราไม่เคยเห็นเลยนะคะเพิ่งจะทำความรู้จักกันเมื่อตอนที่มาลงดำน้ำลึก หลังจากที่เรากลับมาพักผ่อนมา เยี่ยมญาติพี่น้องมาเติมพลังให้ชีวิตกลับไปไล่ล่าใหม่ได้ในช่วงจังหวะที่ฉันกำลังมีพลังโดยที่ยังไม่อ่อนแออายุยังไม่มากนะคะ แล้วช่วงนั้นจังหวะที่เราไม่อยากพูดเลยค่ะว่าเงินเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสได้เห็นนั่นนี่โน่นหลังจากที่เราทำงานหนักมานะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เราได้พิจารณาว่าโอ้ โลกใต้น้ำนี่ฉันยังไม่ได้รู้จักเธอเลย ทำไมชีวิตฉันอายุฉันมันเยอะขึ้นแล้วมันก็ใกล้จะตายเข้าไปทุกทีนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าควร จะต้อง มีอายุเยอะให้มากยาวให้มากจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มนุษย์เราใน ปัจจุบันเนี่ยเกิดมาอายุยาวไม่เท่ากันนะสั้นยาวไม่เท่ากัน เราก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า บ้า ทำยังไงดีฉันจะได้กลับมาเที่ยวกลับมาบ้านเราบ่อยๆก็เลยใช้ จังหวะที่เป็นเส้นทางระหว่างการหลังจากเยี่ยมพี่น้องญาติของเราหลายครั้งหลายหนแล้วจนเยี่ยมจนอิ่มแล้วนะคะครั้งต่อมาเราก็ตรงมาเลยค่ะ มาลงมาดำน้ำมาเรียนดำน้ำมาลงน้ำมาดู ปะการังมาดูกัลปังหา ที่ เขามีอยู่เองมีอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ไปรู้ไม่ไปเห็นนะคะ เราเกิดมาอย่าเราใช้ชีวิตอย่างแคบมาก แค่บนโลกบนบก บนบกเราก็ยังไม่รู้เลยอะไรมากมายที่หลากหลาย แม้แต่ประเทศไทยทั้งประเทศเราก็ยังรู้ไม่ครบนะคะ ช่วงจังหวะทำไมถึงรู้ไม่ครบ เพราะว่าการเป็นอยู่ไงคะ อาชีพชีวิตของเรา เราไม่มีเราไม่พอ จะมีเงินมา กองเต็มกระเป๋าเพื่อจะมาท่องเที่ยวก็ไม่มี ถ้าเราไม่ได้หางานดีๆของเราไว้ทำนะคะ พอถึงจังหวะช่วงหนึ่งเราก็กลับมาใช้ชีวิต บ้าง ปีหนึ่งมีสามสิบวัน ปีหนึ่งสามสิบวันเรามาเที่ยวเมืองไทยนะคะ จากที่เราทำงานอยู่ต่างแดนเนาะ แล้วเราก็ตั้งเป้าหมายของชีวิตของเราไว้เลยว่าเราจะมาอยู่เมืองไทยในช่วงที่เราปลดเกษียณชีวิตของเราแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าอยากฟังต่อแล้วจะมีคลิปต่อๆไปมาค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย